เชิญนะคะพิธีกรตัวน้อยของเราในวันนี้นะคะมาแนะนำว่าการแสดงที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะ เป็นการแสดงอะไรขอเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันเจ้า ปิตานัน เรียนอยู่โรงเรียนบ้านคลองซึง เรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกร ปิตางาม อยู่ชั้นอนุบาลสามครับ
ลำดับต่อไปขอนำเสนอชื่อชุดการแสดงว่า คีตะบรรเลงสราญเพลงประสานศิลป์ เป็นชื่อชุดการแสดงที่ผสมผสานรังสรรค์ขึ้นจากเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล มาใช้ในการแสดงชุดนี้แล้ว ยังมีการนำนาฏศิลป์และกิจกรรมเข้าจังหวะมาผสมผสานและปรับประยุกต์รังสรรค์ขึ้น ซึ่งซอด้วงนักเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเดี่ยวซอด้วงงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ในส่วนของเครื่องดนตรีสากลก็ได้นำมาผสมผสานในการแสดงชุดนี้ด้วย อันได้แก่ เมโลเดียน เบลไลล่า กลองสแนร์ กลองใหญ่ ฉาบ และคองก้า
นอกจากจะมีการนำนาฏศิลป์และกิจกรรมเข้าจังหวะมาผสมผสานและปรับประยุกต์รังสรรค์ขึ้น ให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสแสดงศักยภาพ มีความสุข มีความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งในการแสดงชุดนี้มีผู้ร่วมแสดงทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผู้ฝึกซ้อม คุณครูวรรณกรเทียบคุณ คุณครูเจษฎากรอร่ามแก้ววงศ์ คุณครูจอมขวัญทรัพย์ฤทธา ผู้อำนวยการฝึกซ้อม ผู้อำนวยการกรรชัยทองงาม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ